มนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยชัชชาติได้ปะหน้ากันในการประชุมนะฮะสถานการณ์โควิดนั่นเองครับหรือว่าสบคที่ทำเนียบรัฐบาลเมื่อช่วงเช้าเองเนี่ยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเองเนี่ยก็ มีการแถลงข่าวกับในส่วนของคุณชัชชาติด้วยนะเพราะว่าครั้งแรกที่ชัชชาติเองเนี่ยไม่ได้เข้าทำเนียบแล้วประมาณ แปด เจ็ด แปด ปีแล้วชัชชาติก็บอกว่ารู้สึกตื่นเต้นมากครับเดี๋ยวไปดูภาพบรรยากาศก่อนแล้วกันฮะช่วงเช้าครับ นี่แหละฮะภาพบรรยากาศนี่นะฮะถูกไปแชร์ในเพจไทยคู่ฟ้านะฮะโดยเป็นคลิป TikTok นะฮะก็จะมีเสียงเพลงแต่เราตัดเพลงไปก็มีการถ่ายรูปร่วมกันนะฮะแล้วก็พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยก็พาชัชชาติพาทัวร์ทำเนียบเลยฮะถือว่าเป็นไกด์นะฮะพาชัชชาติทัวร์ทำเนียบนะฮะซึ่งในการประชุมในครั้งนี้เองเป็นการประชุมระหว่างรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมนะฮะประชุมสถานการณ์โควิด สิบเก้า นี่แหละนะฮะที่ทำเนียบรัฐบาลนะครับก็มีนายก เมืองพัทยานะฮะรวมไปถึงนายชัชชาตินี่แหละฮะผู้ว่ากทมเนี่ยร่วมประชุมกันซึ่งก็ในที่ประชุมเองเนี่ยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเองก็กล่าวแนะนำชัชชาติในที่ประชุมนะทุกคนก็โดยพลเอกประยุทธ์เนี่ย พาคนนำตบมือเลยฮะในห้องประชุมก็ตบมือกันร่วมกันแล้วก็มีการไปพบนะในส่วนของรัฐมนตรีต่างๆเองเนี่ยนายกก็พาทัวร์เลยฮะหลังจากที่มีการประชุมเสร็จเรียบร้อยนะฮะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเองก็ออกมาแถลงข่าวนะกับสื่อมวลชนซึ่งวันนี้เขาบอกว่าเฮ้ยวันนี้รู้สึกนักข่าวมาเยอะมากเลยนะอ่าแล้วก็มีการพูดคุย ถึงเรื่องการทำงานร่วมกันระหว่าง ชัชชาตินะกับพลเอกประยุทธ์เนี่ยเขาบอกว่าไม่มีอะไรเราทำงานร่วมกันได้มาช่วยกันพัฒนาประเทศนั่นเองครับซึ่งระหว่างนั้นเองเนี่ยนายกรัฐมนตรีเองก็สะกิดให้ชัชชาติบอกว่าอ่ะมาพูดหน่อยพูดสักนิดนึงซึ่งชัชชาติก็ไม่คุยนะไม่อยากจะคุยอ่ะนานิดหน่อยนึงอ่ะเดี๋ยวไปดูบรรยากาศในการแถลงข่าวในครั้งนี้ครับ
พัทยาด้วยดิ เชิญเชิญ เห็นไหม วันนี้สื่อเยอะเป็นพิเศษเลยนะ ครับท่าน เออ เรื่องสำคัญครับท่าน เรื่องสำคัญ มา ก็วันนี้ เรียนพี่น้องสื่อมวลชนที่รักทุกท่านนะครับตลอดจนประชาชนที่รับฟังรับชมอยู่ทางบ้านนะครับ วันนี้ก็เป็นวาระอีกวาระหนึ่งที่เป็นการประชุมสบคใหญ่ของเราเพื่อจะอนุมัติอนุญาตปรับปรุงเปลี่ยนแปลงหลักเกณฑ์หลักการต่างๆมากมายหลายประการ ซึ่งล้วนแต่เราพยายามจะปรับแก้ให้สอดคล้องสถานการณ์ในปัจจุบันนะครับซึ่งสถานการณ์การแพร่เชื้อการติดเชื้อ การเสียชีวิตก็ลดลงอย่างมีนัยสำคัญนะครับอันนี้ก็ เป็นโอกาสอันดีที่มีโอกาสพบปะกับท่านนายก ภรรยาท่านผู้ว่าการจังหวัด พี่จุดท่านผู้ว่ากรุงเทพมหานคร นะครับก็ได้คุยกันแล้วนะเราจะร่วมมือกันทำงานนะครับที่เราต้องรับผิดชอบกันนะครับด้วยความร่วมมือกันอย่าง อย่างครบถ้วนและในทุกเรื่องนะครับผมคุยกับท่านรู้จักท่านดีอยู่แล้วนะครับวันนี้ก็ถือโอกาสอันดีที่ได้แนะนำ ในสบคไปด้วยนะครับจริงๆก็คุ้นหน้าคุ้นตาอยู่แล้วล่ะไม่ได้มีปัญหาอะไรทั้งสิ้นในการทำงานนะครับช่วยกันนะทำทุกอย่างให้มันเพื่อพี่น้องประชาชนของเราทั้งประเทศ นะ แล้ววันนี้ที่เชิญมาเนี่ยพิเศษวันนี้ก็คือผู้ว่าเออนายกพัทยาเพราะอะไรเป็นพื้นที่ท่องเที่ยวไงใช่ไหม เรากทมเนี่ยก็ปกติแล้วก็มาประชุมด้วยอยู่แล้วผู้ว่ากทมนะช่วงนั้นที่ผ่านมาช่วงก่อนเลือกตั้งมั้งใช่ไหมช่วงนั้นที่ส่งปลัดปลัดกทมรักษาการมาเป็นผู้แทนนะก็เข้าใจกันหมดแล้วไม่มีปัญหาอะไรทั้งสิ้น ก็วันนี้เราต้องเดินหน้าประเทศไปด้วยกันนะครับ โอเคนะ เดี๋ยวจะฟังกันพูดหน่อยไหม จะพูดสักหน่อยไหม
อ๋อได้ครับท่าน
อ่ะนิดนึง อ่ะ
จริงๆแล้วก็วันนี้เป็นผู้ร่วมประชุมนะครับก็ พร้อม ดำดำเนินการร่วมกับทางรัฐบาลเต็มที่ครับเพราะว่าเราก็ต้องดำเนินทำงานร่วมกันอยู่แล้วครับแล้วก็ผมว่ามติสบคก็มีความผ่อนคลายขึ้นก็คิดว่าจะเป็นนิมิตหมายที่ดีครับที่สถานการณ์โควิดจะคลี่คลายลงแล้วเราก็พร้อมที่จะร่วมดำเนินงานทุกอย่างกับทางรัฐบาลและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวต้องให้ทางสบค
ถ้ามีคนนั่นคนที่แจงตอบอยู่แล้วเธอ
ครับ
อันนี้มีอะไรไหม อ่าครับ
ผมงั้น
นายกใหม่
ครับต้องขอกราบขอบพระคุณท่านนายกรัฐมนตรีนะครับที่วันนี้ได้เชิญทางเมืองพัทยาเข้ามาร่วมประชุมนะครับในสบคชุดใหญ่แล้วได้รับทราบถึงการพยายามดำเนินแก้ปัญหาต่างๆเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้ใช้ชีวิตนะครับได้อย่างถูกต้องดีที่สุดนะครับแล้วและในส่วนของเมืองพัทยาเองเนี่ยเราก็ต้องการที่จะส่งเสริมการท่องเที่ยวในการผ่อนคลายมาตรการต่างๆซึ่งก็คงจะได้นำเสนอผ่านสบคต่อไปครับขอบพระคุณนะครับ
ขอบคุณนะครับโอเคนะเดี๋ยวมีอะไรอะไรจะปลีกย่อยเดี๋ยว ฝ่ายสัมพันธ์มี
ครับ ครับ
โอเคจ้ะ
นี่แหละครับบรรยากาศที่ ผู้ว่ากทมนายกเมืองพัทยาแล้วก็นายกรัฐมนตรีนะฮะได้ร่วมประชุมสบคร่วมกันซึ่งในการประชุมในครั้งนี้เองเนี่ยในชัชชาติเองก็เสนอนะฮะให้ทางที่ประชุมบอกว่า ในการในสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยสถานการณ์โควิดเริ่มผ่อนคลายลงบ้างแล้วก็อยากให้มีการถอดหน้ากากในเขตพื้นที่โล่งกันเองครับนี่คือข้อเสนอของชัชชาติในการประชุมในครั้งนี้ครับอ่ะ